สระน้ำแห่งนี้นะครับเป็นสระน้ำไกรสอนตั้งอยู่ณหมู่ที่ 4 ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นพื้นที่ในเขตของเทศบาลตำบลบ้านเชี่ยวหลานนะครับเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านนะครับ ราษฎรในเขตเทศบาลบ้านเชี่ยวหลานเนี่ย ได้ใช้เป็นสถานที่ในการออกกำลังกายนะครับแต่เดิมเนี่ยในเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับบริเวณรอบสระนะครับก็จะเป็นพื้นที่หินคลุก ซึ่งจะเกิดอันตรายเวลาชาวบ้านเด็กเยาวชนนะครับมาใช้ในสถานที่ในการวิ่งออกกำลังกายนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับภายใต้การนำของท่านนายกพงศักดิ์ จ่าแก้วนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างเมืองสุขภาพ ได้ใช้โมเดลบ้านตาขุนนะครับซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยได้ควบคู่กับเมืองสุขภาพไปด้วยนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านเชี่ยวหลาน จัดทำโครงการก่อสร้างทางเดินวิ่ง และเส้นทางจักรยานลาดยางพาราแอสฟัลท์ติกคอนกรีต รอบสระน้ำหน้าโรงเรียนรัชประภาวิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านไกรสอน ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 1,000 เมตร หนา 0.15 เมตร งบประมาณ 6 ล้านบาท
จึงได้เลือกโครงการที่อยู่ในโครงการประสานแผนนะครับการปรับปรุงพื้นที่บริเวณลู่วิ่งรอบสระนะครับ พร้อมติดตั้งไฟส่องสว่างนะครับและก็มีที่กั้นกาดเลนนะครับให้เพื่อความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนระยะทางประมาณกิโลกว่าๆนะครับตรงพื้นที่ตรงนี้ก็กลายเป็นปอดสำคัญและก็เป็นพื้นที่สำคัญที่ให้ชาวบ้านนะครับได้ใช้เป็นสถานที่ในการออกกำลังกายมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการพัฒนาเส้นทางบริเวณรอบๆสระน้ำให้เป็นเส้นทางเดินวิ่งและเส้นทางจักรยานที่ได้มาตรฐาน เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียง ให้มีสถานที่สำหรับออกกำลังกายที่ได้มาตรฐาน และมีทัศนียภาพที่สวยงาม นับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ในการดึงดูดผู้คนให้หันมาเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายเป็นการส่งเสริมสุขภาพพลานามัยที่ดี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ สร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นและห่างไกลยาเสพติด ตลอดจนสร้างความรักสามัคคีของคนในท้องถิ่น อันเป็นความมุ่งมั่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการสร้างความสุขให้กับประชาชนต่อไป
เป็นสถานที่ที่พี่น้องชุมชนเราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เห็นความสำคัญนะครับของบ้านเชี่ยวหลานแห่งนี้นะครับ ที่อนุมัติงบประมาณพัฒนาสถานที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ ออกกำลังกาย สถานที่นั่งพักผ่อนนะครับแล้วก็เป็นปอดชุมชน และเป็นเปรียบเสมือนห้องยาของชุมชนนะครับ ซึ่ง สถานที่แห่งนี้ได้รักษาผู้ป่วย NCD หายมาแล้วหลายคนครับ ก็สุดยอดเลยครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแทนพี่น้องชาวตำบลเขาพังและชาวเชี่ยวหลานทุกคนครับ